นี่มันเกมของพระเจ้าไอ้สัส หายไปเลย คอมกูแตก ไอ้เหี้ยบอล
ฮะ ว่าไง
ไอ้เหี้ยเกมมันภาพสวยมาก
จริงเหรอ
เกมแม่งไอเหมือนกับไอ <laughs> ออังเออร์แล้วก็ไอโอออฟแองไง
<laughs> โอ้อังเออโอ้
ออังเออร์กับโอแองไงเหี้ยแม่ง ภาพสเกลเดียวกันเลยนี่มัน Roblox จริงปะเนี่ย
ใช่เหรอออังเออกะวอแองเหรอ
เออมาดูดิ
หายไป อุ้ยโอ้มันนี่มันวอแอง
โอแองไงเหี้ย
มันมีเงืองด้วยเฮียอุ้ยชิทำไมมันเหมือนจังวะเล่นไงอ่ะเล่นเลยเหรอ นี่เหรอ
เอาจริงดิ Roblox ทำงี้ได้ด้วยเหรอ
ที่มันวอ นี่มันวอแองไม่ใช่วออังเออ
ไอ้กูกำลังจะโดนลุมอ้า
เชี่ย เหมือนเป็น
ใช่ปะ เออ
เอ้ากูเห็นคนตายต่อหน้าเออมึงดีกว่า
<laughs> กูกำลังจะฆ่าคนนี้แม่งฆ่ากูละ
แอร์อาร์เมอร์ ต้องมีคนพากเดี๋ยว
ยิงไปแล้ว <laughs> นี่อย่างนี้คนเหลือขี้กับน้อง <laughs> เออ
เข้า
กูฆ่าคนได้
มันขี้โกงอ่ะมันขี้โกงมันทำ
นี่กูเอาปืนกลเลย คุ้มกันตูดกูเลย
บวยทงขโมย
โอ้อ้าคุ้มกันตูดกูหน่อย
มันมีปืนกลนี่เหี้ยทำไมมันโคตรขี้โกงแล้ว
คุ้มกันตูดกูหน่อย คงเคยเล่นวอลแองหรือเปล่า
เมื่อเกิดอะไรอีกเหรอ
ไม่เออ กูว่าโฆษณาแบบนี้มีคนซื้อเลย
ไม่เออเองเองเหรอ
ไม่เอ้ยอย่างงี้อีกเหรอ พักแล้ว
พักแล้วเอ้ยกูได้รถถังใหม่เลยเก่ง
เฮ้ยทำไงอ่ะ อุงไอเอ็งโอแองหรือเปล่า
กูเคยอูไม่เออไออแองเองเหรอ
ไม่เออเอ็งเองเหรอ
วะอไอวะ
ไม่เออเอง อ๋อแองเองเหรอ ลงกูอยู่ข้างๆมึงไอควาย
โอ้ยอย่ายิงกูอย่ายิงกู กูไม่เออเองอแองเองเหรอ
วาย
เก็บกระสุนมันได้อะไรก็ได้กระสุนมา
ลงกูอันนี้ไงกระสุนนี่
มันไม่ได้เลือดใช่ไหม
อุ้ยอ้าเอ้ยได้เลือด
ได้เลือดด้วยเหรอเอ้าทำไมกูไม่เก็บไอ้เหี้ย
เก็บตรง รูปเหล็กอะ ไอ้สัตว์
อุงเมื่อไออแองเองเหรอ
อุ้ยเอา ไอ้เหี้ยกูไปชนรถถังมันรถถังกูแตกไอ้เหี้ย อะไรวะรถถังมึงแตกง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ยเหี้ยอู
เอาไอ้ยังโดนเพื่อนกูต่อยเหรอ
เออกูไอ้เหี้ยเออนี่มึงจะตายแล้วอ่ะไอ้สัสเอ้ย
ที่ผาย ต้องไปหลบให้ไกล
มึงต้องเป็นสาย sniper ไว้รถถังอะเกมเหี้ยนี้คนไอ้คนเล่น Roblox มึงตาบอดไอ้เหี้ยมึงดูดิมันมองไม่เห็นเราเลยเว้ย มันไม่ได้ใช้ตามองไอ้สัส แต่ map อะ map เนี่ยแม่งเหมือน map นี้นี่เลยไอ้ War Thunder เลยเหี้ยโอ้ยไม่ได้ไม่
เฮ้ยเฮ้ย
โอออังเออ
เดี๋ยว ตีตายเลยไอ้เหี้ย
อ อังเออ
ออังเออ
อ๋อมันเหมือนออังเออเลย
ออังเออรับสปอนเซอร์
แต่ในอ แองก็มีนะ
ออแองอ่ะ
เอออแองก็มี หูส้นตีน
เฮ้ยแต่ใน Roblox มันจะมีแบบมีโหมดแบบอะไรนะยิงตรงไหนแล้วแบบเลือดลดมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยป่าว
มียิงด้านหลัง damage ลดเยอะกูจำได้พวกกูโดนยิงเมื่อกี้เออเมื่อกี้กูโดนยิงตูดเป็นรูเลย
Roblox นี่นะ
ยิงนัดเดียวจอดเลยใช่
ใช่ โอเค
เหมือนในอ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
แองเลย
<laughs> เรามัวแต่ยิงกันเราต้องไปเก็บธงไม่ใช่เหรอ นี่โดนกูยิงไปซะ
ปืนกลอ่ะโกงเว้ยตอนแรกอ่ะเพราะว่าในอแองอ่ะออังเออแม่งโคตรขี้โกงอ่ะ
มีคนกำลังจะโดนฆ่า
ไม่เป็นไรทำละ โอ้เศร้าอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยโหโคตรเร็วเลยบอล
อะไร
มึงลองขับดูดิ
ไหนไอ้คันใหม่อะนะ
เออสีเหลือง กูนึกว่าขับแบบมอไซค์ไอ้เหี้ย
ขับแบบเด็กโอ้ย
เด็กแหวนเด็กแหวน
มึงเล่นด่านทะเลทรายใช่ปะเออ
ฮะ
ไม่ใช่ทะเลทราย หิมะพูดผิด
นี่อะไรเนี่ยมึงตาบอดสีนะใช่
ขอโทษไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงดูนะเดี๋ยวกูจะอยู่ในมุมสูงแล้วไม่มีใครเห็นเลย
เฮ้ย กูเร็วกว่า
อะไรอ่ะ เอ้ากูคว่ำ กดฟิปก็ไม่ได้ กูเป็น sniper ที่ดีเหี้ย
มาแล้ว เฮ้ยตรงนี้มันสุดแมปเลย
อย่าบอกนะขับมาเจอกูกูก็สุดแบบนี้
เปล่า
รถถังเราโคตรบางอ่ะบอกให้นะ เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่
อ้า
มึงพลาดละ
เฉยเดี๋ยวกูวิ่งไปเก็บมึงเว็บสัตว์
กูก็ว่าอยู่ทำไมมาอยู่กับกูบอกว่าไอ้เหี้ย
กูแอบย่องอยู่ เฮ้ยมันมีไอเกียนมา ตายไปซะ โอ้ยโอ้ยต้นไม้ เฮ้ยมันมีคนเอาธงไปว่ะเฮ้ย
เนี่ยยึดคืนละเอาธงคืนละแม่งห้าว
ได้ละ
อุ้ยรถถังปืนใหญ่
เฮ้ยตอน What the fuck ตัวอะไรอะ
มันคือสตุง
กูจะสู้ยังไงเนี่ย
เราจะสู้ไงวะมันหนากว่าเรา10 เท่าแล้วเราใช้ปืนกลยิงอะ
นี่ไง ยิง มันตายแล้ว
ใช่เหรอ บ้านะจะรถถังคันไหนก็ยิงเข้าวะ
รถมันเฟี้ยวมากเลยสัตว์อุ้ยอุ้ย สัตว์ชนกูเหรอมึงอะ
อุ้ย ใครชน
มึงเลือกอะไรรถเหลืองปะเฮ้ย
ไม่ชน เหลืองดิ
ไอ้เหี้ยอ้ากูเราจะตาย อุ้ย
ตายตายล้างแค้นได้แล้ว
ไอ้เหี้ยมันดักรอกูเลยอะกูโผล่มาแม่งยิงกู
ใช่เหรอ
ไอ้รถถังเป็นแบนอะปืนใหญ่ เฮ้ย ตายไปซะ อุ้ยเฮ้ยอย่ายิงผมพี่ เฮ้ยอย่ายิงผมพี่ ผมยิงพี่ไม่โดน
หาไม่เจอเลยดิโอ้หาไม่เจอดิหันหน้าหัน
อุ้ย
ก้น
ไอ้เหี้ย